ตาม
สงสัย
คัมรี่ป้ายแดงนะครับไม่แน่ใจว่าฮีทหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
กลิ่นไหม้ กลิ่นไหม้มาละ
กลิ่นไหม้มาแรงมากนะครับ ก็เลยไม่แซง ตามแบบชิวๆ
โอ้โห
กลิ่นแบบต้องกดกระจกนะ
อืม
กลิ่นไหม้รุนแรง ตัวนั้นเป็น สองจุดศูนย์
อืม
ไม่บิดนะ
อืม
อยู่สองไม่
สองจุดศูนย์ จี
จี อ่า เหมือนจะไม่มีแรงบางจังหวะแรงหายต้องให้มอไซค์แซงน่ะ
กลิ่นไหม้รุนแรงมาก
อืม เจ้าตัวรู้ไหมว่าจะต้องพัก อ่า น้ำมันไอเนี่ย น้ำมันออโต้เดือด
อืม
นี่ยังไม่ถึงจุดพีคเลยนะ
พี่อ้วนได้กลิ่นไหม
ครับครับ
ไม่เนาะ
รุนแรงเลยนะครับ
กลิ่นแบบกลิ่นไหม้อ่ะ ร้อน อืมร้อนใช่อะไรสักอย่างกำลังเดือดอยู่เลย
ใช่ น้ำมันเกียร์ครับถ้า
โอ้โห โอ้โห
แห้ง แห้งนี่เรียบร้อยเลยติดเลยนะ แต่ถ้าไม่แห้งไม่เป็นไร ก็ ถ้าบางยี่ห้อจะคาไว้ที่เกียร์ใดเกียร์หนึ่ง แต่ถ้าบางยี่ห้อไม่คาก็ไปลุ้นเอา อันนี้ยังไม่จุดพีคเลยนะ โอ้นะครับ ไม่แซงจะตามไปดู เคสแบบนี้ควรจะจอดพักนะครับ เพราะว่ารถมันจะอืดลง อืดลง อืดลง แล้วถ้ามันชันหนักหน่วงขึ้นเนี่ย อันตรายมากนะครับ มันจะหมดแรงเอาดื้อๆ หรือถ้าบางรายบางเคสนี่น้ำมัน เดือดจนแห้งเนี่ย ก็เรียบร้อยครับ สไลด์ มันก็มีวิธีแก้นะครับ คือส่งไปเลยหรือจอดพักเป็นระยะนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญทางทางภูเขาแล้วเราเบนซิน เอ็น เอ แล้วหยอดไปเรื่อยๆเนี่ย เร่งไม่ถึง torque นะครับ เร่งไม่ถึงแรงบิดเนี่ย อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ อันตรายนิดนึง ไม่ไม่ใช่ว่าจะรถ ใหญ่รถอะไรแล้วมันจะต้องมีแรงขึ้นเขาปีนเขาไม่ใช่นะครับ อันนี้คืออืดมาก
เขาไม่รู้นนนะว่าเขาปิดกระจกด้วยว่ากลิ่นไหม้เขาอารมณ์ฉุนมากเลยเนี่ย
อ่าอ่าใช่ ขับขึ้นทางภูเขานี่ต้องเอากระจกลงด้วยนะนิดนึงนะครับ แล้วกลิ่นมันไหม้รุนแรงมาก ถ้ากลิ่นมันเข้ากล้องได้นี่อยากจะแบ่งปันไปให้ดมนะเนี่ย ครับ คือรถเนี่ยไม่มีแรงเลยนะครับ แต่เราไม่แซงนะ เราจะตามไปดู อือหือ
เออแล้วอะไรจอดอยู่นั่นนะ
เข้ามาแบบอืมอันนี้ก็น่าจะ จอดพักรถ ไม่
อื้อหือ ยังขับได้เหรอเนี่ยโอ้โหกลิ่นไหม้แรงมากเลย
ใช่ เราไม่แซงเราอยากรู้เราจะตามไปดู เรามาจากช่องเก้าเปล่า
อืม
โอ้โหกลิ่น อยากให้ท่านสัมผัสนะนะกลิ่นไอ้นี่
อืม
กลิ่นน้ำมันเกียร์ออโต้ นะครับ จำกลิ่น ซี แอส ได้เลย นะครับ อันนี้คือต้องเร่งสู้ให้ถึงรอบนะครับโอ้ลดลงอย่างนี้ต้อง เยอะๆอย่างนี้ต้อง engine brake นะ ต้องเร่งครับต้องเร่ง การขึ้นเขา ยังไม่สุดนะครับ นี่จุดพีคของดอยช้างครับ เอ็น เอ็น เอ เนี่ยถ้าฉุกเฉินอะไรยังไงต้องปิดแอร์นะครับถ้า torque มันหมดหรือแรงมันจะขึ้นไม่ไหวแต่ถ้าเป็นพวก อัดอากาศพวกมีเทอร์โบไม่ต้องนะครับ นี่ดอกซากุระ
เอาแล้ว
นั่นบานอยู่บนยอดดอย
โอ้ย
ดอกเอื้องดอกสอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน
ดอกคัมรี่ สองจุดศูนย์ จี
จะรอดไหมเหม็นไหมหึงหึง
ไต่เขาครับ
ไม่มีแรงเลยนั่นนะ
ไม่มีแรงเลย <laughs> เต็มที่แล้วเนี่ย
สุดๆแล้วน่ะ
เพราะผมเคยขับรู้ดีว่า
กดมิด
สองจุดศูนย์ จี มันได้ประมาณไหน
ใช่
นิดนึงเลย
มันเหม็นเหม็นจนแบบหายใจไม่ออกแล้วคนในรถเขาจะรู้ไหมเนี่ยเอากระจกเออ
ปิดกระจกหมดก็ไม่รู้ อ้าวโผล่หัวออกมาแล้ว
โอ้โหหัวมา
<laughs>
โอ้ เด็กน้อย
เด็กน้อย
อ่า
โอ้ย
อันตรายนะครับอย่าอย่าให้ขึ้นมาอย่างนี้นะ
เออ เออ
อันตรายครับ
ดูดิ ตลบเป็นระยะระยะกินแบบ
มันน่าจะน่าจะขึ้นมาหายใจไหมเนี่ยกลิ่นน่าจะอบอวนนะมันไม่มีทางการกลิ่นได้หรอกในรถ
เฮ้ย อืม อืม โอ้
ครับขึ้นมาแล้วใกล้ถึงดอยแล้วนะครับ
อืมข้างนอกเย็นละ
เย็น เย็นยี่สิบสี่องศา เร่งเหมือนไม่มีแรง
ไม่มีแรงจริงครับ <laughs>
นะครับ จุดพีคของเส้นดอยช้างครับ นี่โซนนี้มุมนี้ก็จะเห็นในนี่ เห็นตัวเมืองเชียงราย ดอกซากุระบานแล้วนะครับ ดอยช้าง เมลเบิร์นเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนสีครับ เดี๋ยวขึ้นไปจุดชมวิวเลยหมด โอ้ บานแล้วครับ บานแล้ว บานแล้ว เนี่ยครับ บานเต็มดอยแล้วนะ นี่บานเท่าที่ดอยช้างมีน่ะ อ๋อ บานจนดอก ใบอ่อนออกละ
โอ้ยโบแมนขาลง
นี่ครับ ดอกซากุระบานแล้ว
นะ
นางพญาเสือโคร่ง นี่ครับ โซนนี้ก็บาน ไอ้นี่เลย บานฉ่ำเลย เดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวดอกซากุระของดอยช้างนะครับ ดอกนางพญาเสือโคร่งนั่นแหละ เดี๋ยวบ่อน้ำทิพย์นะครับ เห็นป้ายบ่อน้ำทิพย์แล้วเลี้ยวซ้าย
ซ้ายนี่นะ
ใช่ นี่นะครับ จุดแวะอาสนรักส่งนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูซากุระกันนะจ๊ะ
โอ้
<laughs>
โอ้ นี่ใช่ไหมจุดชมวิวดอยช้าง
ตรง ตรงนี้ยังไม่บานเลยหมอ ใกล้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 เกือบเกือบ
เหรอ โอ้
โอเค อันนี้เหมือนจุดชมวิวยุทธจักรนะครับ นี่ ไม้ไผ่แบบเหมือนหนังจีนกำลังภายในอ่ะ อืม ไผ่นี้หายาก มีไผ่แล้วก็แสดงว่าน้ำดี
โอ้
มันล่มลื่นดีแท้ สุดๆ มองขึ้นไปข้างบนนะครับนู่นน่ะดอกข้างบนก็มีบานบ้าง อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบน เป็นยังไง
อ่าไก่
ยังยังบานไม่หมด ก็บานแล้ว ก็มีอยู่นะนี่เอออ่ะขึ้นไป บานตะไทยบานมากๆบานอยู่ครับนี่
บานตะไก่
ชมพูชมพูอยู่ตอนนี้เป็น
แม่งไม่ลาดให้มันเต็มเลนก็ต้องลาดเป็นซี่เป็น
<laughs> ลางคู่ไงลางคู่
อืม
ฝึกฝีมือ
โอ้ยบาน
บานบานอยู่
เออ
เออ เอาเนาะนี่บานแล้วครับ เออเออนี่นะต้นนี้ดก มาก ซ้าย ต้นนี้ก็บานอยู่เล็กน้อยโอ้ยบานเต็มอยู่ รับแขกทุกปีต้นนี้
โตโยต้ามาเจสตี้มาด้วย
ครับ นี่นะครับก็บานแล้ว นี่อ่า บรรยากาศ นี่ครับบานบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูจุดชมวิวอัปเดตนะครับดอยช้างข้างบน จุดชมวิวดอยช้าง เอาเนาะ ก็ดอกซากุระก็เริ่มบานๆหน่อยแล้วครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฉันว่ากระความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้แบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย
เออคันเข้าตา